แน่นอนครับว่าทำงานเหนื่อยมาทั้งวัน การกินข้าวเย็นที่แบบอร่อยที่สุดจะเป็นอะไรที่แบบมีความสุขมากนะครับ ใช้พลังงานไปกับการทำงานนะครับ เราก็ต้องกินเนาะ กินเพื่อเพิ่มพลัง อาหารเยอะมากครับ มีส้มตำเนาะ มีข้าวเหนียว จะบอกว่าเป็นคนชอบปลาร้ามาก อื้อหือ อร่อยนะครับ มีความสุขที่สุด อื้อหือ ส้มตำของเราครับ ตำป่า พริกสามเม็ด แม่ค้าถามว่า มีหอยสองแบบค่ะ หอยนากับหอยเชอรี่เอาอะไร เอ้ย หอยนากับหอยแมงภู่ ก็เลยเอาหอยนาครับ มันรู้ได้กลิ่นอายแบบ กลิ่นอายแบบ เออ อร่อยอ่ะ อื้อหือ ปูนาครับ อืม เป็นปูนึ่งครับ เมื่อก่อนเคยกินปูดอง ซึ่งเค็มมาก ไม่ไหวนะครับ อื้อหือ อร่อยมาก แต่ว่าช่วงนี้ก็ ไอ เอฟ นะครับ ไอ เอฟ มา สองสาม วันละ ตั้งแต่ปีใหม่ น้ำหนักก็ลดลงมา มาเยอะแล้วครับ กิโลนิดๆได้ละ ซึ่งกินข้าววันละมื้อนะครับ กินแค่มื้อเย็น ตื่นเช้ามากินแค่กาแฟนะครับ อเมริกาโน่ไม่หวานนั่นแหละที่กิน เที่ยงก็ไม่กินครับ มากินเย็นทีเดียว เป็นการ ไอ เอฟ ที่โหดมาก อื้อหือ ชอบกินตำป่าครับ เครื่องเขาเยอะ <coughs> ถ้าปูปลาร้าเนี่ย ก็จะมีแค่ ก็แค่จะมีมะละกอใช่ปะ ปลาร้า ปู แต่ตำป่ามันมีแบบโอ้โหทุกอย่างเลย จะบอกว่านี่แค่หกสิบบาทนะครับ คือแบบคุ้มอ่ะ พอเราเจอร้านที่อร่อยเราก็ไม่อยากเปลี่ยนใจเนาะ ร้านนี้ตำค่อนข้างอร่อยครับ เครื่องเยอะ รสชาติก็จะออกแบบไม่ได้ลาวจ๋า แต่ว่าร้านแถวคุณ อ่า ร้านแถวที่ทำงานขาย ร้านนั้นจะเป็นคนแก่ตำครับ ซึ่งตำแบบลาวๆ แหนมครับ <coughs> จริงๆมีอีกสองไม้นะ ซื้อมาสี่ไม้ครับ ไม้ละสิบสี่บาท สิบสองบาท ดู YouTube ไปด้วย กินไปด้วย กินอิ่มก็นอนหลับ สบาย ตื่นเช้ามาก็ไปทำงานต่อครับ มันเป็นอะไรที่เข้ากันมากเลยเนาะ ใช่ไหม กรอบมาก <coughs> แม่ค้าให้แค่กระหล่ำมาครับ แต่ว่าเราอะซื้อผักเพิ่ม ถุงใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย ราคาสี่สิบบาท ถุงเล็กยี่สิบบาท แต่ว่าถุงเล็กเนี่ยจะมีผักแค่สองอย่าง เราเลยซื้อถุงใหญ่มีผักสี่ห้าอย่าง ช่วงก่อนหน้านี้ก็ลดน้ำหนักครับ โดยการกินผักกับน้ำพริกเป็นหลัก แต่ว่าก็ดื้อ ดื้อมาประมาณ สองสาม เดือน <laughs> ตอนนี้ก็เลยกลับเอามาใหม่ครับ เป้าหมายของเราก็คือ หกสิบห้า กิโล ซึ่งตอนนี้ หกสิบแปด นะครับ จาก เจ็ดสิบเจ็ด นะ อื้อหือ <coughs> ทำงานเหนื่อยครับ บางวันก็เหนื่อยกาย บางวันก็เหนื่อยสมอง เหนื่อยกายมันดีตรงที่นั่งพัก ก็หาย แต่เหนื่อยสมองนี่คือมันแบบ โอ้ สมองล้าหมด อย่างเช่นวันนี้ครับ นั่งจ้องคอม <laughs> จ้องคอมมาเยอะก็น่า ก็แบบตาลายเนาะ อืมเราเหลืออีกสองไม้ครับ อื้อหือ น้ำหนักต้องพุ่งขึ้นปี๊ดปาร์กแน่เลย แต่ไม่เป็นไรครับ อื้อหือ <coughs> อร่อยอ่ะ ร้านไหนก็ตามครับ ถ้ามันไม่อร่อยอ่ะ เราก็จะพยายามเปลี่ยนร้าน แต่ร้านนี้คืออร่อย <coughs> อยากกินทีไรก็คือต้อง ต้องซื้อร้านนี้ให้ได้ ไม้ที่สามครับ คือคุณยายขายสี่ไม้ครับ มันมีสี่ไม้ ตอนแรกเอาสอง เกรงใจคุณยาย ก็เลยเอาให้หมดซะ ซึ่งคุณยายขายคู่กันกับไอ้นี่ครับ ปลาร้าสับ อ้าว ข้าวเหนียวหมดแล้ว ข้าวเหนียวก็ซื้อมาสองห่อครับ ทำไมมีความสุขจัง